อ่าตอนนี้เราอยู่กับน้องณัฏฐ์ ไทยแย้มนะครับ จบจากโรงเรียนสิงห์สมุทรนะครับ เรียนอยู่ในระดับชั้นม .สี่ นะ ก็ได้มาเรียนกวดวิชากับ Cadet Centre นะครับ ตอนนี้น้องณัฏฐ์เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็รู้สึกกดดันเล็กน้อยครับ เพราะว่าทหารอากาศเป็นเหล่าที่ยากครับ
ครับ อืม
พูดได้ว่ายากเลยครับ
โอ้ยากนะ เหล่านี้จริงๆเหล่านี้เป็นข้อสอบที่ยากที่สุดในสี่เหล่าทัพแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับนะคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับอ่าในการสอบของเหล่าตำรวจกับทหารบกที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็ตำรวจก็พอทำได้บ้างครับแต่ทหาร
ทำได้บ้าง
ทหารบกนี่ผมเวลามันน้อยมากครับข้อสอบมันเยอะ
อ่า ครับก็ไม่เป็นไรนะ จริง ๆ แล้วข้อสอบมันค่อนข้างเยอะนะ แต่ไม่ใช่ว่าอ่าถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยคนอื่นก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับยังไงก็แล้วเอ่อการเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็นั่งอ่ะก็อ่านหนังสือตอนกลางคืนเอาครับ ตอนวันก็เป็นช่วงเวลาพักเบรก
ครับครับนะโอเคยังไงพี่ก็เหลืออีกสองเหล่าที่เหลือนะครับ ในส่วนของเหล่าทหารอากาศทหารเรือขอให้น้องณัฏฐ์ทำข้อสอบไว้ได้เยอะๆนะแล้วเดี๋ยวรอบสองเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สู้ๆนะ